จังนั้นมันก็เกี่ยวได้นะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อุ้ยพี่น้องอุ้ยอย่าฟ้าวเด้ออีกเทื่อนึงซะ
มีบาทนี่ มีบาทนี่
เป็นฝูงเลยพี่น้อง อุ้ยขาวจากขาว มันมันมัน ปลาอหย่างส่วนไหล ใส่ดอกดูแน่ๆ
อืม
อุ้ยปลาขาวหน้า
ปลาขาวนา
ส่วนมากปลาขาวหน้าตลอดพี่น้อง
อืม
ให้หยับลงมาให้เป็นตื้นๆเนาะ มันเป็นตื้นๆไหม มันบ่ตื้นโพดบ่
บ่ ตื่นบ่ตื่น
โอ้โอ้โอ้
นั่นนั่นพี่น้อง
โอ้ โอ้
ว้าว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 
ตกใจเบิดปลาโปกอุ้ยตกใจเบิด
ปกไง
โอ้พี่น้องตื่น อุ้ย น้ำตื้นๆปลาภาพเพียภาพเลยปลาโปกว่าเหรอ นี่ปลาโปกว่ะ โอเคพี่น้อง
โอ้ย ตาตามสะดุ้ง
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่หนองแสงอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีลมอวยๆนะพี่น้องเลยมายกเบิง ด่างเอามากะ เส้นสามหนึ่งได้พี่น้องเส้นสามกับเจ็ดศอก คันเอามาหลายกว่านั้นมันสิลงบ่ได้เนาะคันเอาแปดศอกเก้าศอกมันสิลงบ่ได้ เส้นสามกับเจ็ดศอก มากับทีมงานคือเก่าพี่น้องทีมงานกำลังใส่อยู่
สวัสดีครับ
ใส่ด่าง โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวใส่ซอยทีมงานนะครับ ถ้าไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้องไทยเบื้องตอนยกเลยครับ นี่ครับมองสีลุนยกไล่ลงไปนี่นะครับพี่น้อง น้องแสงพี่น้องเอามันคือจมครับใช่ละพี่น้อง
อืม จมโพด
ยายเราคือยกได้วะแต่เก่ายายเราอยู่นี่ เป็นตะปาเขาบ่ล่ะ เด้ บาทแรกก็แหกมาน กลมเกลี้ยงเลยพี่น้อง
สะดุ้งแล้วเป็นตะเริงตะดังพี่น้อง
เอา หมุนกันนะสันพี่น้อง
เอ้า
น้ำกุนเป็นตะปลดประหลาดเนาะ เอ้ย
เออเออเออ สองโต
ตื่น
สองโต
เฮ้อ ตื่นปะคะอุ้ยปลาปลาปลาบอลมันแห้งเลย สิเข้าตลอดอยู่ดอกพี่น้องเอาเอารุ่นรุ่น ได้ปลายังหรอวะหัน
ปลาขาวนา
ปลาขาวหน้ากับปลากลมเกลี้ยงโอ้ยบ่แม่นขาวหน้าทั้งสองเลยพี่น้อง เอ้า
อู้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 
เอา มีแต่ปลาแนวเดียวเลยพี่น้อง ปลาเขาหน้าพุ่นเด้เออ
เขาหน้า
ว่าให้แม่เอ็มด่วน
อุ๊ย <chuckles> บ่แม่นเขาเจ้าไปหาเขียดบ่
ได้คุยกับเราบ่ซั่น
บ่ได้คุย ไฟอันนั้นก็ดีกว่า GoPro เอ๊อะ
อึบ ทันบ่ทันบ่พี่น้องป้องปายเอ้า
ทันอยู่
เอ้ยเอาปลาคือเข้าดีแท้วะ แต่ว่าบ่เป็นฝูงเนาะ ปลาละตัว
ไปหม้องอื่นก่อน เลิก
เดี๋ยวอีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งเพราะว่ามันเข้าเรื่อยๆอยู่แหม
โอ้ย มันเลิกแหม
อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งพอเลย
มันย่อยาก
ตัวงามงาม
มันเลิก มันเลิก มันย่อยาก
อืมเอาโอเค อีกเจ้าบาทพี่ใหญ่พี่น้อง เอา คือโดนแท้พี่น้อง สิเข้าให้บ่ล่ะ เออ
หือออกแล้ว
อุ๊ย
ออกแล้ว
เอ้ยเหลืออยู่นะอุ๊ยอุ๊ยอย่าฟ้าวอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะอุ๊ยอันนี้ปลานี่
โอ้ย
ปลาอิหยังนี่
มันย่อยาก
ปลาอิหยังหั่นปลาเขาหน้า
ปลามอน
บ่แม่นมึงหั่นแหมปลาปกหรือปลาหยัง
นี่เด้
ขมๆนี่ล่ะปลาขมๆนี่นะปลาโปกบ่
บ่
ปลาเขาหน้าปลาเขามน
อืม
อ๋อโอเค ยับขึ้นมาจักหน่อยเป็นจั่งใดล่ะ อุ๊ยอุ๊ยเอาแม่เอาแม่ปลากระแยง
ปลากระแยง
ปลากระแยงโอ๊ยขับของเอาอยู่ติซุ
เอาไว้ก่อน
ขับของสองกระแยงหนึ่ง เป็นตาบ่ทันปากหน้าเนาะเราเนาะ
หือ
นั่น
หือ
ปลานี่มันทันอยู่แล้วล่ะนี่ ใส่ดอกดู กับคาบของคาบของนี่บ่ทันก็เงิดล่ะ นอกจากสะดุ้งหัว <laughs> ยกบ่ขึ้นเอา <laughs> ทีมงานจากหัวหยัง เอาไปนะ
ได้ปลาพี่น้อง
ยกบ่ขึ้นก็อยากหัวไปทั่วไปที ทีมงานก็อยากหัวอยากหัว จนว่ายกบ่ขึ้นเลย
ยังไม่ยกขึ้นเลย เป็นยกอื่นซะก่อน
เอาคือบ่เห็นปลาบักหน้าฮึ
เขาเจ้าก็สิเอาเบิดแล้ว
มันบ่ทันมันติเออนั่นเด้อิหยังล่ะ เด้อุ๊ยอิหยังนั่น กลมเกลี้ยงใส่ดอกดูสองเลยพี่น้อง มานตัวล่ะ
เขาเจ้าก็สิเอาเบิดแล้ว
ว่าหัวเป็นดอกปากหน้า แต่มันอยู่ในอุ้มเด้ส่วนละมากส่วนหลาย มันสิมาเข้าสะดุ้งอยู่บ่ เข้าแต่สอยดอกดูนี่เนาะ
เขาก็สอยดอกดูนั่นล่ะพี่น้อง
อืม สอยดอกดูกับปลาขาวนานี่เข้าอยู่
ปลาตัวบักใหญ่ๆบ่อน
ปลาใหญ่ๆนี่มันขุ่นมันบ่อนอยู่ในอุ้มพู้นเห็นเห็นอยู่เดะ จักหน่อยมันก็เกี่ยวได้แล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง
มึงบาดนี่
อุ้ยอย่าฟ้าวเด้อ อีกเทื่อหนึ่งซะ
มึงบาดนี่
เป็นฝูงเลยพี่น้อง อุ้ยขาวจ้องขาว หมานหมานหมาน ปลาอิหยังส่วนหลาย ใส่ดอกดูแน่ๆ
อืม
อุ้ยปลาขาวนา
ปลาขาวนา
ส่วนมากปลาขาวนาตัวละพี่น้อง
เลยสงบบ่เกิด
อิหยัง อู้นั่น
อุ๊ยอุ๊ยนั่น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 
อุ้ยสองตัวอยู่ อุ้ยมีแต่ปลาขาวนาทั้งนั้นเลยคือดีแท้ บ่ขมเด้นี่ปลานี่พี่น้อง
เอาไป
ทอดกินได้เลย อีกเทื่อหนึ่งซะ
โอ๊ย บ่ดี
อืมบ่อนใส่ต่อหน้าเลย สิบ่แตกสวดๆดูนั่น
โอ้
อุ้ยปลาโปก
ปลาโปกใหญ่
อุ้ยอีกทีหนึ่งซะทีหนึ่งพอเลยแค่นี้ได้บ่ได้ก็
โอ๊ย
ได้อีกทีหนึ่งนี่ไปแล้วง่ายๆ แต่อยากง่ายเด้อนี่ได้ปลาอยู่ก็ได้
ย้านมันสั่น
อ๋อแล้วแต่ อืมปลาบ่อนดีครับ นั่น
นั่น
โอ้ยเข้าดีครับพี่น้อง
สองตัว
เอ้าคือเข้าดีแต่พวกยะลาคือบ่มาวะ
จักเขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวเขาเจ้าไปเกี่ยวข้าว
เนาะงงอยู่เดะ
ไปง่าย
เอาง่ายพี่น้อง นั่น เอ้ยพี่น้องปลาเข้าสู่บาทเลย
หนึ่งตัว
คือบ่เวียงมาทางพี่แหน่
ลองถึงมือบ้าง
แฮ่งหยับลงมาให้เป็นตื้นๆเนาะ มันเป็นตื้นๆแหม มันบ่ตื่นโพดบ่
บ่ ตื่นบ่ตื่น
โอ้โอ้โอ้
นั่นนั่นพี่น้อง
โอ้ โอ้
ว้าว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 
ตกใจเบิดปะโปกอุ้ยตกใจเบิด
ตกไง
โอ้พี่น้องตื่น อุ้ย น้ำตื้นๆปลาภาพเพียภาพเลยปลาโปกว่าเหรอ นี่ปลาโปกว่ะ โอเคพี่น้อง
โอ้ย ตาตามสะดวกแล้ว หนึ่งสอง
เนี่ยก็เป็นตะป่าลายเดี๋ยวนี้เด้อเด้อเด้ออยู่หั่น
นั่นนั่นนั่น
ปลาโปกอีกแล้วตัวนั้น ปลาโปกปลาปลาขาวหน้า
เอาละ นั่น
<laughs>
ได้อีกคือเก่า
ผมเกี้ยงหนึ่งตัว
ปุ่มเกี้ยงยับยับ
เอาไปไปไป ป้าเขายกกระหยับได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวนะ ยกเจ้าอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โดดเข้าป่าคนเด็กข้างอยู่เทั้งหุ่น
เขาป้าเขาดงคุณ คือมันโดดเร็ว
อ๋อโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นแล้วเลยพุ่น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  อ่ามันก็เร็วเถอะวะ
อะไรยก นั่นนั่นนั่นพี่น้อง
สามตัวเลย ประสูตรก็ได้
นั่น
อุ้ยเอาปลาสูตรคือหลายเถอะ
นั่น
มันไล่กินปลาหน่อยเด้นี่
สอง
อันยับอีกแล้วพี่น้อง ได้ปานใดกันยับ เอามองนี้เด้นี่เด้
ย่านบ่ได้หลายหมอ
แต่ว่ามองนี้มันนั่นปั่นได้อยู่บ่ฮะ
ได้บ่ได้มา
มาทุกที มายามใดบ่ค่อยได้เที่ยเด้มองนี้
นั่น
อืม เอา โดดตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวปะโปก
ต้นมันหนา เออ
เอามาหยังอะสร้อยธงสร้อยธงเอาอยู่ติ
นั่นมันหยังล่ะ มันหยังล่ะเอา
พี่น้องสร้อยธงเอออุ๊ยเอาเสยแต่เขาบ่เอาเด้อพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้เอาซะก่อนมื้อนี้
เอาคือบ่ค่อยบ่อนทางค่ำแล้วเด้บัดนี้พี่น้องอุ๊ย
อุ้ยนั่น
แม่นหยังล่ะค่ำแล้วเด้บัดนี้ อุ๊ยนั่น
นั่นนั่น
ปลาเขานาบ่เอาบ่ครับของตัวนั้น
บ่
คาว
เลือกซะก่อนจ้ะ
มันเข้าดีเดะโอ้โอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยออกซ้ำ
ได้อยู่ตัวใหญ่ก็ได้
โอ้ย
อุ๊ยปลาขาวนาใหญ่
ปลาขาวน้อยใหญ่
ปลาสร้อยข้างลายก็บ่แม่นคือบ่ได้สร้อยข้างลายนี่วะตัวใหญ่พร้อมหนาใส่ดูตัวใหญ่ๆอู้พี่น้องโอเคเลยเอาเยอะนึกว่ามันสิบ่ได้
ได้เสย มันบ่แก่พี่น้องมันบ่ค่อยแก่
ดอกดู ได้ดอกดูตัวหนึ่งสร้อยดอกดูค่ำละเด้อบัดนี้พี่น้อง
คำเดียว
เออค่ำเร็วครับเรามาค่ำนำล่ะ
อุ๊ย
นั่นเด้
ได้
ขาวนาบ่มีบัตรบ่ได้เลยวะ
เก่า อะบาทสุดท้าย
หมานแท้วะ
ฟ้าวอั่นมันเว้าถึงว่ามันได้อยู่เดะพี่น้องแต่ว่าย้ายแบบว่าย้านแบบมันค่ำก่อนจั่งซี้นะอยากให้เบิ่งหลายหลายหม้อง
แม่นอยู่ดอกปลาบ่อนบ่หยืย
ได้คือเก่า
ปากกาน้อยเอาแน่นั่น
ใส่ใส่
อุ๊ยแม่อันนั้นเลามักคักเดะนั่น
ไปย้าย
ย้ายพี่น้องย้ายกันเด้อครับโอ๊ยค่ำแล้วเด้อบัดนี้ถ่ายยาวจักหน่อยก่อนนะวะ
อืม
เพราะว่าอั่นมันค่ำแล้วแหมมันสิถ่ายอีกบ่ได้แล้วแหม
อุ๊ย
เอ้าคือว่าเพิ่นบ่มาซั้นมาหลังเราอีกบ่รึแม่นเราเหลียวบ่เห็นเพิ่น
เราเดี๋ยวบ่เห็นเพิ่นอุ๊ย
เราไปยกทางพี้ก็ได้ เด้อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องแห้งคำแห้งเขาดี
ป๊าดบาดนี้
สุดท่วงอายุบ่
ป๊าดบาดนี้
บ่ข้าวดอกมาสุดท่วง นี่แม่ปวดใส่ทุ่งแน่
อย่าพึ่ง
พี่น้อง
บ่ทัน
ทีมงานก็เอาไปโหลดแต่ผมจะสุดท่วง อ๋อจับว่าสุดท่วง
บ่ถนัด
เอาบ่ได้ไปใหญ่เลยเนาะเสี่ยวนี้เนาะ
อืมบ่ได้ไป มันขึ้นยามมื้อวันก็ยังว่า เที่ยงเที่ยงมาคืออยู่
เบิ่งแล้วสะดุ้งลงน้ำ ตื้นตื้น อุ้ยอุ้ย อุ้ยแล้วหัวกะมานั่นน่ะ อู้แต่ว่าเขาดีดีว่ะบุดะ
เออเขาเจ้าเข้าที่
เออ แล้วหัวกะมา ยายนางแน่เลยเชื่อบ่ เฮ้ยคุณแม่วะ
คุณแม่ตัว
เอาเอา
อุ๊ยไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
เอาอุ้ยเขาดีกันแล้ววะ
โอ้ย
อุ้ยพี่น้องเขาเจ้าภาค
อืม
ปลาเขานา
แท
ล้วนๆ
นๆ
อุ้ยพี่น้องมวนมวน เอาน้ำลงดินี่ เห็นบ่นั่นไม้โผล่ขึ้นมาสามลาบอยู่นะ เอ๊ะเขาเจ้าเปลงน้ำไปใส่โอ้ยายเราสูบน้ำใส่หน้า แม่นความ
อือๆ
หืม
อืมบ่มิดบ่มิด
ขนาดว่าบ่เป็นตาได้เด้นี่ บ่พลาดเด้อพี่น้อง
บ่มิดบ่มิด โอ้ย ลืมแล้วลืมแล้ว
ยังว่าบ่อนเต็มอยู่ไปยกทางพุ่นหั้นเด้เพิ่นหงายสะดุ้งไว้อยู่นั่น ของแม่อันนั้นเด้
บ่บ่ดอกเราไปโยนนำ ทางข้าม
เอาจั่งใดบ่ไปซั้นบ่
ทางข้ามบ่ไปดอก
แล้วแต่เอ้า
เอาก็ยกนำหมู่นี้โอ้ยพอสิกินได้เยอะยากอยู่ดอกเออโดดออกแล้ว
โดดออกอีกแล้วบ่ นั่นเด้อุ้ยอุ้ย
อื
พี่น้อง
ม
หนึ่ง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 ปลาเข็งก็ได้
เดี๋ยวปลาสะเด็ดเจ้าเขานักขนาดเจ้า เขานักขนาด
ปื๊ด เบิ่งลักษณะคือจั่งมันสิบ่ได้เนาะ มีซีรีส์อยู่ แตกสวดบัดนึงพี่น้อง ได้ปลาสะเด็ดปลาเข็ง ปลาสะเด็ดเจ้าแซ่บเบิ่งกันนะโชว์ความงามกันนะปลาสะเด็ดเจ้า
ปลาสะเด็ดเจ้า
มืดอื้อคืออยู่
กว่าสิได้
<laughs> เพิ่น
โดดออกซะเลย
ได้เพิ่นบ่ได้ยามเหมือนค่ำๆอื้อคืออยู่
โอ้พี่น้อง ใส่ยากอุ๊ย
เอ้าโยนปลาเข้าป่าเสยพี่น้อง
โอ้ยเอาเด้อ ได้คือเก่า
ได้ตัวหนึ่งอยู่
ได้คือเก่า ย้านมันโดดอิหยังตำสะดุ้งพี่น้อง
อิหยัง ปลาหยังจำสะดุ้ง
ตัวบักใหญ่
ป๊าด
โอ้ เขาหนักขนาดเจ้า
เอา ปลาคุยลาม ปื๊ดปลาคุยลามก็ได้พี่น้องปลากระแยงเหรอเอ่ยนั่นตีจั่งซั้นปลากระแยงเนี่ย
เออเอาไปแง่
อุ๊ยค่ำๆมาละหมานเนาะ แซ่ปลาคุยลามเบิ่งแหน่มันคืองามแท้เหี่ยซะล่ะสู ย้านเหี่ยเดะว่ะมันตัวงามๆแหมว่าหั้นแหมปลาคุยลาม
มันมีเพิ่ม มันมีปลากระแยงมีเพิ่ม อุ๊ยอุ๊ยนั่น
ว่าแล้วว่า
อยากโซ่หลายแม่นบ่
<laughs> เหี่ยจ้อยพี่น้องเอาอันเที่ยเข้าใหม่
โอ้ย
<laughs> เอาปลาคุยลามมาเบิ่งแหน่ เหี่ยเด้อล่ะว่าติเหี่ยจ้อยแล้วโอ๊ยเสียดายเดะตัวงามๆ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันเข้ามาใหม่ เราก็ถือว่าเราปล่อยมันไปให้มันสืบพันธุ์ไปตั่ว โชว์ให้พี่น้องเบิ่งตั่วเนาะ
เว้าไปติเดะ
นั่นเด้เข้าคือเก่าน่ะพี่น้องโอ๊ยบ่ต้องห่วงตัวเก่าเลย
บ่แม่น
ที่
ปลาเขานา
อ้าวนั่นปลากระแยงอีกแล้วเดะหั้น
คนละปลาคนละปลา
อุ๊ยว่าสิเซาว่าสิลาก็บ่ได้ลาเดะมันเข้าดีหลาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บ่แก่ปาน
ปลาอิหยังตำสะดุ้งน่ะปลาอิหยัง
จักป๊าดจนสะดุ้งอั่น
เงิ้งเวิบเลยติบ่แม่นทับหัวมันบ่
เงินเบิบ
มันอยู่ใต้สะดุ้งแน่เลย มันหมุนออกจั่งซี้แหม ปลาข่อล่ะมั้ง นั่น
นั่นนั่น
ตัวบังหันล่ะพี่น้องตัวเดียวกันเลยนี่ล่ะตัวนี้
บ่แม่น
บ่แม่นเหรอ
ปลาปุก
ปลาโปกบ่โอ้ยเอาพี่น้องคืองามแท้
คนละปลาเลยคนละปลา
สวดบัดหนึ่ง ไปไสล่ะคือตรงหั้นฮึ
จักแหล้ว
แถวนี้ล่ะ
มันก็สิเจิดไปทางใดแหล้ว
โอ้ยปล่อยมันไปซะ คันว่าปล่อยมันไปซะเนี่ยมันสิเข้าดีดีเดะ
อืมปลาปุก
ปลาโปกพี่น้องกับปลาสร้อยดอกดู
ปลาปุก
อุ้ยหมานๆบ่มีแบบบ่ได้เลยอะ ปลาข่อบ่ได้มันดอก
อู้ยพู้น
พูนไปยังล่ะโดดออก
ไปแล้ว
อ๊บ
อู้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยพี่น้อง
เขาหนักขนาดเจ้า
เข้านักขนาดเจ้า
<laughs>
อะไรบัดนี้ก๊อปปี้โชว์แล้วบัดนี้ ปลาโปกก็ได้เอาอีกบาทหนึ่งเด้อพี่น้องค่ำแล้วที่แรกว่าสิลาแล้วเด้ แฮ่งได้เอาได้เอาบัดนี้
โอ้ตายๆๆๆอิหยัง
เอาคือโคงโยงจั่งซั้น
ค้างอิหยัง
ทับด่างเขาเจ้าบ่
ค้างอิหยัง โอ๊ยบ่ แก็บเลยบัด
บ่แก็บก็ได้ตัวส่ำนั้นจั่งได้ เข้านักขนาดเจ้าแล้วเดี๋ยวบัดนี้สิเป็นคนเหนือแล้วเด้อพี่น้อง
เขาเจ้าเว้าม่วนอยู่เดะ
เออเหนือสารคามมาจักหน่อย <laughs> อุ้ย
โอ้ยพู้นน่ะ
ก็นั่นล่ะ
ตัวบักใหญ่
นักขนาดเจ้านั่นเด้โอ้ยพี่น้องเอาเอาเอานี่ละล่าได้ตัวเดียวนี่ละ
ยินดีได้คือเก่า
เขาดีขนาดพี่น้อง
ขนาดบ่ ขนาดบ่แกบเข้าเสย
โอเคเสร็จไปล่าพี่น้องละ
ปลาข่อมาเข้า
ครับพี่น้อง คลิปนี้ม่วนขนาดพี่น้อง เขาดีดีแต่ว่าคำก่อนเนาะพี่น้องเนาะเสียดายจากทายาวๆอยู่เลยพี่น้องแต่มันคำก่อนผมก็สิตัดเอาแต่ช็อตอัน ช็อตโยกแหมคันว่ายกยาวๆแบบว่าย่านมันบ่นั่นแต่ว่าก็เข้าสุรอบเลยพี่น้อง
ปลาที่ล่ามใหญ่
คุณ เข้าอีกแล้วพี่น้อง บ่แม่นตัวมันหลุดออกไปนะบ่
จักแล้ว
แต่ว่าที่มาก็ยังยกอยู่พี่น้องโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เข่าพี่น้อง พร้อมเกี่ยวแล้วเด้ล่มเบิดแล้วพี่น้อง เขาล่มเบิดแล้ว